คอมเมดี้ ตูนเสนอตอน กบน้อยกับถังสีมหาประลัยศึกสะท้านตลิ่งปะทะฝูงนกกระจอก108ตัว กาละครั้งหนึ่ง ริมคลองเล็กๆ ในหมู่บ้านที่ไม่มีใครอยากจำชื่อ มีเจ้ากบน้อยชื่อตุยตุยผู้เบื่อโลกขั้นสุด ตื่นเช้ามาโดนแม่กบบ่นทำไมขี้ตาเขียวๆไม่เก็บซะบ้าง โดดลงน้ำไปก็เจอแต่ตะไคร่ติดตูด ว่ายน้ำหนีไปก็มีปลาหมอไล่กัดหาง ตุยตุยเบื่อ ตุยตุยเซ็ง ชีวิตมันต้องมีอะไรที่มันว้าวกว่านี้ แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาก็นำถังสีมหาประลัยมาให้ รถส่งของติดหล่มหน้าวัด คนงานวางถังสีทาเรือแบบผสมผิดสูตรไว้ ตุยตุยเห็นแล้วเหมือนโดนฟ้าผ่าลงหัว นี่แหละมันคือพรหมลิขิต ตุยตุยกระโดดลงไปในถังอย่างไม่ลังเล และก็ตูมมุมมุม สีแตกกระจายเหมือนระเบิดปาร์ตี้สงกรานต์ในยุคไซไฟ จากกบน้อยธรรมดากลายเป็นกบเรืองแสงลายพิสดาร หัวชมพู แก้มเขียว ตา glitter หางมีลายโฮโลแกรมสะท้อนแสง แถมตอนกลางคืนยังส่องประกายแบบซุปเปอร์ไซย่าเวอร์ชั่นงงๆ ตุยตุยเดินกลับหมู่บ้านอย่างภาคภูมิใจ เดินโชว์ตัวกลางวัด แบบที่แมวต้องหยุดเล่นหญ้า หันมามอง หมาหอน เด็กวิ่งหนียายข้างบ้านพึมพำนั่นแมงกระพรุนบนบกหรือเปล่าวะ แต่ก็มีเหล่าสัตว์ที่อินกับแฟชั่นคางคกหัวใจวัยรุ่น ปลานิลผู้ฝันอยากเป็นไอดอลแมลงป่อบ้านข้างๆ ที่แอบเบื่อชีวิตตัวเองมานาน ตุยตุยจึงเปิดซาลอนริมตลิ่งชื่อ ตุยตุยสไตล์ โบ๊ะให้สุดแล้วหยุดที่สวรรค์ วันเปิดร้านมีสัตว์ 12 ตัวต่อคิว ปูติดคลิปหาง หอยเปลี่ยนฝาเป็นลายข้าวหลามตัด ปลาหมอแอบเติมตาสองชั้น แต่เมื่อความดังมาพร้อมความดราม่า ฝูงนกกระจอกจากวัดข้างๆ ทั้งหมด 108 ตัว ที่วันๆใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบโพสต์ธรรมะลง Facebook ตื่นตี 5ไปจิกข้าว บ่าย 2นั่งคุยเรื่องขนหลุด วันหนึ่งเห็นนกกระจอกโลกหลานกลับจากซาลอนพร้อมขนสีรุ้ง ร้องเพลงแรป ตีปีกเต้น cover Blackpink นกกระจอกอาวุโส7ตัว รวมตัวกันจัดประชุมฉุกเฉินกลางต้นโพ ลงมติว่าต้องหยุดความปั่นป่วนนี้ก่อนจะเกิดศึกสงครามศิลป์กลางคลอง และแล้วศึกใหญ่ก็อุบัติ นกกระจอก108ตัวบินมารุมประจันหน้ากบตุยตุย ตุยตุยไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นยืนถือพู่กันทาหน้าสู้ ปูในทีมโบกพัดเสริม ปลานิลยิงสีจากปากแบบน้ำพุ หอยเชอรี่กลิ้งพุงใส่ สงครามศิลป์กลางคลองจึงเปิดฉากกลางแสงแดดเปรี้ยง สุดท้ายหลังการต่อสู้ น้ำกระจาย สีเลอะ กิ่งไม้หัก พระวัดเดินออกมาจากกุฏิพร้อมเสียงตะโกน เอาถวายเพลกันก่อน ค่อยทะเลาะทีหลัง ปื๊ด ทุกฝ่ายนิ่งกริบ แล้วหัวเราะพรืดกันทั้งวัด นกกระจอกลงมาแปะ high five กับกบ ปลากอดกับแมลงปอ ตุยตุยจับมือกับนกหัวหน้าแล้วบอกว่า โลกเรามีสีสัน เพราะเราทุกตัวไม่เหมือนกันนั่นละเฟลย ฮ่าฮ่ามุกขยี้ตอนจบ ตุยตุยอาจเป็นแค่กบ แต่ตอนนี้กลายเป็น brand ambassador ของวงการสัตว์แฟชั่นสไตล์ริมคลอง และทุกวันเวลา 4 โมงเย็น ตุยตุยกับนกกระจอก108ตัว จะรวมตัวกันเต้น TikTok ภายใต้ชื่อทีมว่ากอรอสีสันสะบั้นบึง